ติดตามข่าวกับศูนย์ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพัฒนาภาค ห้า ค่ะ หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดเจ้าหน้าที่ผสมเทียม ลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎร และติดตามลูกโคที่เกิดจากการผสมเทียมของหน่วย พร้อมประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรรับรู้ลักษณะของโรคลัมปีสกิน จำนวน สาม ราย ในพื้นที่บ้านเหล่าเจริญ ตำบลบุ่ง บ้านคำไหล ตำบลโนนหนามแท่ง และบ้านกุดปลาดุก ตำบลกุดปลาดุก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ขอขอบคุณฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด เรือเอกหญิงชิชยาคำสิงห์ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานค่ะ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน